กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับอยู่เกม R7 Evo Mobile นะครับ ในโหมดออนไลน์นะก็ วันนี้ไปจับ ตัวยี่อะไรดีวะ ตัวต้นตัวอะไรดี งอก หาตัวน่าสนใจแล้วกัน ถ้าคลิปนี้ ให้ตามหาสัตว์น่าจับมัน เราต้องคิดกันนะทุกคนว่าจะจับตัวอะไรดี มีที่บ้านมีแล้วนะ ผมจับอันโลดีกว่านู่น อันโลนะ ไอตัวที่แบบมันจะชอบจูเป็นฝูงนะครับทุกคน3ตัวนะ ผมมันจับมันแค่ตัวเดียวนะแต่ตัวเป็นตัวเมีย ทำไม สาเหตุต้องเป็นตัวเมียนะคุณ เราจะเอาไข่มันนะ ใช่มันออกไข่นะ ไม่รู้นะว่าแบบมันอยู่ตัวเดียวมันจะนั่นได้หรือเปล่า มันจะอะไรอ่ะ มันจะฟักไข่ให้เราหรือเปล่าเหมือนเล็บยาวที่บ้าน ตามหาอันโลชอกันเลยนะมัน เนาะจะขอเป็นตัวแสงนะคุณ ขอเป็นเวลสัก200ก็พอ250นะ เอา200ขึ้นนะทุกคน ไหนเนี่ยโลหายง่ายๆนะ วันนี้หายากยาก บินหาครับ บินหาครับน้องๆ ปกติเดี๋ยวมาตรงนี้เจอนะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมันไม่มีจริงเหรอ ไม่ใช่นะมันมีสิ ต้องมีสิ เจนวิว ว้าว435แต่จับไปก็เวล600ไม่เอา ตอนนี้เราจะไม่เอานะทุกคนที่บ้านเป็นนกอาเจน5ตัว5ตัวแล้วไม่เอา ภารกิจเราคือจับอันโลนะทุกคน แต่อันโลมันอยู่ไหนนะ ไม่เท่าไหร่180 หาต่อไปทุกคน ไอ้ซาไบโนวะ ซาไบโนเท่าไหร่ ว้าว420เลยนี่ แล้วทุกคนเราจะจับสไปโนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันตามผมมาพาสีฟนะ ทุกคน ถือปืนไว้ เราจะบินแล้วก็ยิงมันนะครับ อยู่นิ่งดี จะไม่ได้จับแล้วนะคุณ มันโดนนกตีอ่ะดูดิ นั่นดูเลือดมันก่อนเลือดมันลดไปเยอะไหม นิ่งสิวะ ถ้าจะหลบอยู่20,000นะคุณ ไม่โดน ไม่โดนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอานี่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 อันนี้ไม่เอาอันนี้อันนี้ไอ้แบบนี้ไม่เอา อุ้ย มาระยะประชิดแล้วนะ จะหนีทำไมเรา โอ้ ไอ้มดแมลงเนี่ย โอ้มา โอ้ย อยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้พอยิงได้นะ มันก็มันปีนขึ้นมาได้ไหม เออมันปีนมันไม่ได้ ปีนไม่ได้เหรอ ปีนไม่ได้เหรอ ปีนมันถ้าเกิดมันปีนมาได้เรา รีบขึ้นนกยากเลยนะทุกคน คนไปสิ มันขี้หนีทุกคนเนี่ยนะมันชอบหนี นั่นนะ ป้างก็ให้ เงยหน้ามาทำไมเนาะ เงยหน้ามาทำไม โดนไปอีก หลับไม่หลับ ตรงนี้มันไม่เท่าไหร่นะ เฮ้ยอีกแค่นัดเดียว ลูกโดนนี้เหมือนกัน ไม่โดนไม่โดน ขี่นกขี่นก บินตามบินตามยาวเลยบินตามยาวเลย อ๋อสรุปมันรีนะทุกคน โอ้โอ้กระตุกอีกเอา เฮ้ยนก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  นกพาสีไปก่อนนกพาสีไปก่อน โอ้มันกระตุกนะทุกคน มานี่สิเฮ้ยจะวนทำไมแล้ว มันชอบวนนะทุกคนอ่ะ ไม่ยอมหยุดวนนี่ นั่นดู แล้วก็เกมมันก็แบบ โอ้โหดู วิ่งตามกันเนี่ยโอ้ยหนอ โอ้โหนะทุกคนเนี่ยโอ้โหละ ไม่ไหวจริงๆอ่ะมันไม่ยอมหยุดวิ่งอ่ะ โอเคทุกคน นี่มันออกจากการมองเห็นละ การมองเห็นมันจะลืมทุกอย่างนะ โอเค ยิง โดนนะ มันต้องโดนบ้างดิเฮ้ย ผมระยะประชิดเลยแล้วกันนะ ระยะประชิดต้องโดนละ ต้องโดนแล้ว ต้องโดนแล้ว ไอ้เชี่ยเฮ้ยเชี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทีเล็กไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาทีเล็กนะไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทีเล็กไม่เอา โจมตีที ทุกคนนกยักษ์หาย เอ้า นกยักษ์เชี่ย ไอ้นกนี่ละคุณ ตามผมมานี่เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไอ้เหี้ยเนี่ยเอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ชอบไม่ชอบ เคลียร์พื้นที่มาทีเล็กโอ้ บัดเคิร์บัดเคิร์ มันหล่ออ่ะ มาดีมาดี ทีเล็กจะสู้เพชรซอได้ มาดีมาเลยมาเลย เอาถอยหลังเลยเอา เฮ้ย เพื่ออะไรครับทำรามคำรามเพื่ออะไรทำรามเพื่ออะไรมาดิมาดิมานี่มานี่กูเริ่มเหมือนพี่อ๋องลี่แล้ว ไอ้เหี้ย มึงเร็วๆดีเลยถ่ายเฮ้ย เฮ้ยเหี้ย เร็วดี ตัดปิดตอนนี้แม่งฆ่ามันตายแล้ว เหี้ยนี่ ตายยากตายกันยิบหายมานี่มานี่เจอกูนี่ นี่ มันต้องยังสี่ มาทุกคนไปจับเจ้าสไปโนต่อเลยนะครับ ไม่ต้องตรงไม่ต้องตัดละอ่ะ กูจะรอมึงเช้าเลย มา เร็ว220ซะด้วย แต่ผมจะไม่เอาเวล ผมจะไม่เอาเวลเท่านี้นะ คือมันเยอะเกินอะแล้วมันจะแบบ ได้ไป600นะทุกคน เอาสปีนกแบบ ดีง่ายนะคนเราก็แค่ ดู taming มันนะ คือให้มันลดเยอะๆนกจะตายนะ ให้ taming มันลดเยอะที่สุดนะทุกคน นะคนผมต้องหาของนั่น นี่ คนน้องออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ อย่างนี้ เป็นผมตายนะ เราจะไม่เอาเทรนนิ่ง100นะนน ไม่อัพเลเวลน้อยๆอยู่เลย เดี๋ยวผมจะยิงให้มัน สัก80ไหมโอเคเอาอันนี้ เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวบวก85เลเวลนะก็ถือว่าดีละ ไม่ต้องเอาว่ามันเลเวลเยอะอะไรมาก โอ้ถ้าเกิดมันเลเวลเยอะเนี่ยทุกคนมันใจนั่น มันจะอัพค่า stat ได้น้อย แล้วผมถามว่าเลือดเยอะ มันดีไหมอะ มันก็ไม่ค่อยดีนะคุณ คือเราไม่ได้อัพเวลอะไรมันเลยอะ โอเคนะคุณ เฮ้ยเราก็ต้องรอนะ รอมันยันเช้า
โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านนั้นตอนนี้ผมก็พาเจ้าสไปโนกลับมาบ้านแล้วนะครับ โอเคตอนนี้เวลมาอัพนะ เวลเป็น505นะครับ จริงๆจะได้ไป600แล้วนะคุณแต่ว่าเรา ตีมันทำให้มัน เลเวลน้อยลงนะครับมันจะได้อัพเพิ่มแตะได้เยอะขึ้นนะครับ นะคุณ เรื่องมันมายังไงเนี่ยไอตัวเนี้ยเฮ้ย แขกบ่ได้รับเซิร์น แขกบ่ได้รับเซิร์น เฮ้ยมาสีแม่ง มา ไอคนเนี่ยจะไปข้ามที่ขี่สไปโนกันนะครับ ที่ขี่สไปโนนะเดี๋ยวผมเรียนรู้มายัง ไม่ได้เรียนรู้นะ โอเคท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาหาก่อนน้ำหนึ่ง นี่ครับอาร์มาเวอร์71นะทุกคน นี่สไปโนเซเดน นะ คำว่าได้ยังขาดอะไรไปไหม ไม่ขาดนะครับปัจจัยหนัง380นะครับ ไฟเบอร์200นะครับแล้วก็ซีเมนต์45แล้วก็ไข่มุก25นะครับ นะ นี่ทุกคน ได้มาแล้วจะขี่โง่ๆของสัตว์โง่ๆ โอเคทุกคน เราไปใส่ให้เจ้าสไปโนนอนกันดีกว่า มา เดี๋ยวไป เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงให้เราจะได้ยินเสียงเอฟเฟกต์มันนะ เอฟเฟกต์ นี่ โอ้ ใครเอาปลาปล่อยไว้ในนี้ มีคนนะ สไปโนจะมี buff นะครับถ้าเกิดอยู่ในน้ำนะมันจะมีความเร็วที่มากขึ้นนะทุกคน และความคล่องตัวที่สูงขึ้น โอเคเราจะพาสไปโนเรา เก็บเวลนะทุกคนสไปโนผมจะไม่เน้น damage นะครับทุกคนเพราะมันเป็นตัวที่วิ่งไวตีไวอยู่แล้ว นี่ ตายสิตายตายตายสิตาย คงจะตายเนาะ ตายสิตายสิ สั่งแมงดิ เฮ้ยฆ่าไม่ได้ อ่ะ ดีโลดีโลดีโล โน แพ็คคีมานี่ โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้คลิปเราก็ยาวแล้วเนาะโอเคนะคน คลิปไม่ยาวหรอกคลิปมันสั้นๆเนาะ ผมกะจะทำคลิปให้มันยาวๆแต่มันได้คลิปสั้น ไม่รู้สิมันยังไงให้มันได้คลิปยาว พูดยาวๆไง โอเคทุกคนวันนี้นะครับผมต้องขอกราบลาไปเท่านี้นะครับคุณ ถ้าเกิดใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าเกิดใคร เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปจับเจ้าตัวอะไรดี นะเดี๋ยวคลิปหน้ารอดูว่าผมจะไปจับตัวอะไรเนาะ คลิปนี้เอาสไปโนไปก่อนอันจะอันโลแหละมาทุกคน EP นี้ขอลาไปก่อนเท่านี้นะทุกคน บ๊ายบายนะทุกคน Goodbye.